คนเดินผ่านมองใหญ่ ว่าร้านนี้เป็น
<laughs> มีช่างใหม่
ไม่ต้องหันดูไกลทั้งนั้นแหละ
嗯，
เขาจะติดร้านแล้วก็เลยสี
เหรอธรรมดาไม่สี
开始装水了哈。
เขามีเขียนปะล่ะ
สีแล้ว
เขาไม่ได้เขียนหรอก
ไม่มี แล้วแต่ว่าเหมือนถ้าลูกค้าสั่งที่เราเยอะก็ไม่อยากจะ
你不是重新找了个店开的吗？
เวลาลูกไปสระเองอ่ะมึงหมัก
管他的，那个一个是反正租金铁路应该没什么压的嘛。
ทรีทเมนต์ไว้ ก่อนมึงสระผมนะ หมักไว้สักชั่วโมงก็ได้ลูกหมักผมแล้วก็ทำงาน ทำงานเอานั่น เอาหมวกคลุมผมคลุมไว้
จ้ะ
มีน้ำมันมะพร้าวสักอันมีไหม
นี่ค่ะ
เออนั่นแหละมันจะช่วย บำรุงเส้นผมแบบเร็วมาก เห็นไหม ใดแค่นี้ผมก็ตรงแล้ว แต่หนีบไว้ก็ดี ตอกย้ำ ผมมันเกือบพังอ่ะเพราะว่าลูกเพิ่งทำสีมาแล้วมาซ้ำอีกแล้วมันยังไม่ถึงเดือน มันก็
อาทิตย์เดียว
他等下快卸完的时候，跟他把那个开关跟他打开。
这个买单。
那个下盘的开关没打开。
啊。
เขาจะปิดร้านแล้วไง
พอแล้วเดี๋ยวถ่ายตอนสวยเลย
เจ้าของร้านไปแล้ว
จะได้200จะไปนะ ได้ง่ายมากเลย แต่พรุ่งนี้ไปบำรุงน้ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
5 นาทีใช่ไหมคะ เลย5ได้ไหมแม่
10 นาที10 นาที
10 นาทีนะคะโอเค พอดีเสร็จ สุกพอดีเรียบร้อย
ทำสมาธิแผ่นดินไหวด้วย
ฮะ เออ ใช่แผ่นดินไหว
ใช่ ที่ไหนไม่รู้ อ้าวเหรอแผ่นดินไหวเลย
อเมริกาไม่ค่อยเจอนะเจอ
ปกติมันจะเป็นพวกพายุอะไรพวกนี้มาริโบ
แล้วเอนเจลิสก็ไม่ใช่เมืองหลวงเหรอ เมืองหลวงอะไร
เมืองหลวงมันคือวอชิงตัน
อ๋อวอชิงตัน
มาริโบก็คือพวกนิวยอร์ก LA ก็เป็นเมืองสำคัญแหละคนไปอยู่เยอะ
อืม
นาซาอะไรอย่างเงี้ย
ร้อน
อืม
จะออก ร้อนร้อนร้อน มันยัง
มันร้อนอยู่
เออจะดึงออกไม่ได้
เขาห้อยตรงไหนอะ เออ เธอจะทำอะไร
จะเอาออกมันร้อน
นายจะ
ร้อน hot เราขอให้อีกนิดนึงนะโอ้ thank you very good โอ้โหสุดยอด
ไม่อยากให้โดนพี่กบพี่กบหลบ
อ้าว
พี่กบหลบ
ก็เดินมาทางนี้ทำไมล่ะ
กี่นาทีแล้วลูก
7 นาที8 นาทีค่ะ
8 นาที
อุ๊ยโทษค่ะ ว่าเห็นพี่กบเดินไปทางนู้น <laughs> เดินไปดู
อืม ฟังเพลงวัยรุ่นนะ
อิดอยู่ไหน
นั่น
อ๋อต้องดีบอีกเหรอ
นี่สิ เราต้องเล่นข้างหน้าก่อน ถ้าเกิดเขามาเราก็ยังได้ข้างหน้า
ใช่ข้างหน้าจะได้เสร็จสวยข้างหน้าไปก่อน
ข้างหลัง เอาไว้ก่อนก็แล้วกัน ถ้าเขามานะ เออหวีเล็กๆหวีแบนๆของเขาไปเลย
เออ Thank you.
โหควันขึ้นเลย เดี๋ยวพี่เดินไปข้างหน้าแล้ว พอเวลาเขาได้กันแล้ว
ทุ่ม15เดี๋ยวโทรไปหาพี่เปิ้ลก็ยังไม่รับ
เดิน เดินผ่านหน้ากล้องอีกแล้ว
ช่วง 15 เขาก็ครึ่งทุ่มครึ่งนน
อืม
เขานัดครึ่งใช่ไหม
ค่ะ
แล้วอีก 10 นาที
ทุ่มครึ่งเจอกันตรงโน้นนะไม่ใช่เจอกันตรงนี้เจอกันบนโน้น
ค่ะ
เออ
นน
ในลานลาน
ทันทันทันกว่าเขาจะเดิน
เหลือเฟือ
ทันเราทัน
มา
ลูกกบมันเป็นอย่างนี้นะกูจะทุบมันหลายครั้งมันเป็นอย่างนี้
เฮ้ยรับด้วย
10 นาทีแล้วค่ะ
พอแล้ว
โทรหานาตาลีแล้วได้รู้
ต่อได้นะ
เฮ้ย
หืม
โทรไม่ได้นะ
โทรไม่ได้
เขาห้ามโทร
ไลน์ไลน์ไลน์
ส่งไลน์ได้
ส่งไลน์ส่งเป็นไลน์ค่ะ
ก็เนี่ยโทรไลน์
เขาบอกไม่ให้โทร
เดี๋ยวเขารู้ว่าเรา
ห้ามโทร
ให้ส่งเป็น
โทรตามเดี๋ยวเขารู้
ไลน์
ไลน์
ว่าเราโทรตาม
หรือว่าไงวะ
ไม่ให้โทรไลน์
ไม่ใช่โทรศัพท์
นะ
ไลน์บอกเขาว่า
ว่าเราอยู่ข้างล่าง
เห็นบอกเขาว่า
อือฮึ
ว่าเราอยู่ข้างล่าง
อือฮึอือฮึ
ให้ส่งไลน์เอา
อือฮึ
เคย
เพราะว่าเมื่อวานนะเขาส่งมาในไลน์กลุ่มอ่ะห้ามโทรหาเขาเขาว่าอย่างนี้
อือฮึเป็นโทร
ไม่รู้แล้วแต่
บอกไปที่รถหรือยังคะ
เขาก็โทรหาเราเองแหละอย่าไปตื่นเต้นนะ เหลืออีก15 นาทีคือทุ่มครึ่งมันเจอกันบนโน้นนี่เราเดินมาไกลแล้ว
เขาคิดว่าเราไปรถแล้วเพราะเราบอกว่าเราจะเดินไปที่รถ
อืมก็เลยบอกเขาไง เขาบอกว่าเริ่มเดินออกมาแล้ว
เขาพูดแล้วใช่ไหม
อืม
เหลือเฟือ
พอดีแหละเพราะว่าเขายังไม่ได้มาเจอกันตรงลานเริ่มเดินออกมา
ไปเรียกพี่กบเข้ามา
จะได้ไม่ต้องร้อน
บอกว่าคุยแล้ว
จะได้ไม่ต้องร้อน ก็ให้เขายอม
ควักลูกตาป่ะ ไม่ต้องไปจ้างน้องสาวเลย กลับสวีเดนได้เลย
ติดแต่ยังเหนียวเลยค่ะ เออเดี๋ยวเปิดแก้ผ้า
แค่นี้เต็มไม่ลืมอีกหน้าลูก โพสต์ไปในเฟซเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว บางทีคนอาจจะหน้าตาเหมือนกัน แล้วโทรไปได้เจ้านาย
เจ้านายโทรมาเมื่อวาน
แล้วพูดว่า
ว่าเป็นยังไงบ้างอาการ
เออ
<laughs> ยังได้ทำกันอยู่
กำลังจะสำเร็จญาณบารมี
นี่ต้องให้บุญเขาด้วยนะเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่ต้องเป็นบุญ
แล้วเพลงในห้างเมื่อวานนะ ก็โอ้ฉันอยู่แต่บ้านเนี่ยก็ได้แต่ฟังเพลงอยู่บ้านแล้วขนาดนั่งอยู่โซฟาเนี่ยก็ยังปวดเข่าอยู่เลยเนี่ยเฮ้ยก็มันมีเพลงใช่ไหม
อืม
เขาคิดเออกูโทรมามึงยังไม่เบาเพลง
พอดีอยู่ไกลเดินไม่ไหว
เออ
วันนี้ลูกชายกำลังให้ไปปิดเพลงให้
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีแบบใครเพราะว่าคนที่เป็นเพื่อนกับหนูอะที่ทำงานเทศบาลเหมือนกันอะ เขาก็เป็นเพื่อนกับพนักงานเทศบาลที่เป็นคนสวีเดนด้วยไง มือซ้ายมือขวาเบอร์หน้าไม่แต่ถ้าเกิดเขาเห็นหนูก็จะบอกว่าโอ้พอดีมีรุ่นพี่ฉันน่ะอยู่ที่จีนเขานัดหมอฝังเข็มในฉันบินด่วนไปเลย
อืม
ไปแนวนั้นอีก
ไปเลยฉันมีทิศทางของฉัน
ฉันไปฝังเข็มมาดีขึ้นนี่ดีดีดีเนี่ยอย่างนี้เลยละก็ต้องเอางั้นใช่ไหมถ้าหมดเขาเห็นอะแต่คงไม่หรอกเทพเจ้ากวนอูก็ปัดเป่าให้ละ
หนึ่งสองสามรอ
ถอนหายใจแล้ว
อืม
เขาบอกเมื่อไหร่มึงจะเสร็จวะ
กูจะปิดละ
เออกูจะกลับบ้านไปหาเมียแล้ว
เนอะ เออเนอะ
ทำแต่ข้างหน้าก็พอมึง
ไม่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 มันมีเวลาอยู่
นาตาลีเขาว่าถึงไหนนี่5 นาที 7:30นะ
เขา
ก็ทุ่ม6:30มารอตรงลานใหญ่โน่นนี่เราเดินมาไกลแล้ว
เขาให้เขาให้เขาบอกว่าให้ทยอยเดินกลับเพราะไม่มีที่นั่ง ก็คงแบบเดินบางคนเดินช้าเดินไวเขาบอกได้
อืม
ให้ทยอยเดินกลับเพราะตรงนั้นมันไม่มีที่นั่งรอ
อย่างน้อยก็ป้าคนที่เจ็บขา
ก้ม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 
ต้องมาที่หลัง
คนที่เจ็บขาคนนั้นน่ะเขา
อยู่บนรถเหรอ
ไปเขาออกมาก่อนแล้ว
อ๋อ
อืม
เขาบอกเขาไลน์บอกในกลุ่มอยู่ ชื่อมาลีคนนั้นชื่อมาลี
เจ๊คนนั้นพร้อมปะทะทุกสถานการณ์
นะ
โอ้ห้าวมากอ่ะจิโกะตอนวัยรุ่นยังจิโกะน่าดูอะ
ถ้าทางแกจะเป็นคนมีตังค์
แน่นอน
กลุ่มนี้เขามีตังค์
กลุ่มนี้เขามีเขาเที่ยวอย่างเดียวเลยเนี่ยดูแล้วอ่ะ
เขาไปกลุ่มเที่ยว
เขากวนเดียวกันหมดเลย
แต่เขาก็แบบยังอยากจะร่ำรวยขนาดว่ารวย
อย่าบอกนะ <laughs> อืม
นะกลุ่มนี้อ่ะ
ยังหนูมองไม่เห็น เพราะว่ามันมืด
ข้างนอกมืดเต๋อเลย
<laughs> เออ
ก็โอเคแหละคือถ้าเวลาจากที่นัดแล้วมันบวกนิด
จริง
เออ
เราก็ตามเวลานัดนะ
หน่อยก็โอเค อืมอืม
บอกทุ่มหนึ่งมารอตรงนี้ใช่ไหม
คือเขาก็คิดหน่อย
กว่าเขาจะเดินมาถึงนี่ก็สักพักแหละ
ทุ่มครึ่ง อืม
เพราะเราเดินมาไกลแล้วเนี่ย
อืม
เราจะถึงรถอยู่แล้วอ่ะ
แต่ว่าเราเลยเวลาเดี๋ยวเรา เงินให้พ่อหนุ่ม
一点点
นะ
对不起นะ
啊？
一อ่า够ใกล้แล้ว够了
นะมีนัดที่ไหน
一点点一点点
ปกติปิดกี่โมง
啊，没事没事。
เขาบอก
เขาบอกเขาว่า
เขาบอกสบายสบาย
ใจเย็นๆไม่ใช่เขาไม่ได้บอกสบายสบาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะ ดูเขาเริ่มเกาหัวแล้ว
เกาหัวอยู่เขาเกาหัวอยู่
เออเออเออ
มันเริ่มคันแล้ว
เอาให้ไป อืม หยวนหมดแล้ว
เพราะว่าถ้าเขาทำเองอะไม่ได้แบบนี้หรอกเขาทำ
เสร็จนานแล้วถ้าทำเองอ่ะเพราะเขาปิดร้าน
เขาเพื่อน
เขาไม่ได้เก็บรายละเอียดเหมือนเรา
เขาเป็นช่างผู้ชายเขาก็ทำแนวอะไรวะ
เอาลงไหมลูก
สะบัดสะบัด
เอามีผิดวะ
หมดแล้ว เป็นที่ระลึก1 หยวน
ถ่ายก็จะโดนพี่กบไง
พอแล้วลูกพอแล้ว